สรุปสั้นๆ ทำไมคนบางคนถึงเกลียดชาวยิว 1. เรื่องศาสนา ในอดีตมีความเข้าใจผิดว่าชาวยิวเป็นคนฆ่าพระเยซู ต่างศาสนาทำให้ถูกมองเป็นคนนอก 2. เรื่องเศรษฐกิจ ชาวยิวเคยทำอาชีพปล่อยเงินกู้ทำให้ถูกมองว่าควบคุมเงินทอง บางคนอิจฉาที่ชาวยิวบางกลุ่มร่ำรวย 3. ทฤษฎีสมคบคิด มีคนเชื่อว่าชาวยิวควบคุมโลก การเงิน หรือสื่อ แต่ไม่มีหลักฐานจริง 4. ยุคนาซี สงครามโลก ฮิตเลอร์สร้างความเกลียดชัง บอกว่าชาวยิวเป็นภัยต่อประเทศ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวไปกว่า 6 ล้านคน 5. ปัญหาอิสราเอลปาเลสไตน์ บางคนสับสน คิดว่าทุกคนที่เป็นยิวเท่ากับสนับสนุนรัฐบาลอิสราเอล จริงๆ ต้องแยกกันระหว่างชาวยิวกับรัฐบาลอิสราเอล สรุปสุดท้าย คนเกลียดชาวยิวเพราะอคติ ความไม่เข้าใจ และประวัติศาสตร์ที่บิดเบือน แต่ความเกลียดชังต่อเชื้อชาติหรือศาสนาใดๆ เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น